สบายดีพี่น้อง มื้อนี้มาเก็บหมากกระถินพี่น้อง เก็บหมากกระถินไปกินกับป่นปลาพี่น้อง มาหาปลา มาหาปลาได้อยู่ ได้พอป่นอยู่พี่น้อง มื้อนี้ได้พอป่น ระวังเด้ โอ้ย ห่วย ห่วย ห่วย
เป็นหลุม
เออ
ต้มลงมาเนาะ
เห็นบ่ หลายเลย หลายคักอีหลีวะ โอ้ พอดีกินเลยเนาะ
หมากอ่อน
เออ มีแต่หมากอ่อนๆ วะ โอ้ พอดีแหละ ได้ปลา ได้ปลาพอได้ป่นอยู่มื้อแลง ป่นใส่ปลา
โอ้ หวานช่วยๆ พอดี
เออ
กรอบดีขนาดวะ
กรอบดีขนาดนั้น พุ้นๆ ทางนั้น นั่นเทิงหัวเจ้าน่ะ นี่ทางนี่ นั่นเด้อ เออ ข้างหน้า เห็นบ่ งามคือหยัง จองเอาได้ ลงไปได้บ่ มีแต่ฮอยลูกพี่เพิ่นลงได้น่ะ
กรอบดีเนาะ
เออ นั่นข้างหน้าเจ้าก็แฮงหลายน่ะ ในมือนั่น ดีกว่าเฮาออกเอาข้างนอก อันนี้ใกล้ๆ เลยเนาะ โอ้ย คักปานหยังบาด เด้ๆๆ น่ะ แฮงใหญ่ แฮงงา แฮงนั่นแหละ เออ งานั่นแหละ เออ โอ้ สวยเลยว่ะ นี่ โอ้ เสียงนกกดฮ้องว่ะ โอ้ ต้นใหญ่มันแฮงหลายพุ้น หมากกระถินน้อยเด้ บ่แม่นหมากกระถินอันนี้เด้ นี่แหละ ใช้ชีวิตอันวิธีแบบบ้านๆ พี่น้อง หาปูหาปลากินพี่น้อง และเห็นผักเห็นหญ้าเห็นบักกะตอกกระถินอ่อน เก็บไปกินกับป่นปลาพี่น้อง มื้อนี้บ่มีงานพี่น้อง ก็เลยออกมาหาปลาพี่น้อง ออกมาหาปลา พุ้นแหละ วันจันทร์พุ้นแหละงานออก มื้อนี้งานบ่ออกพี่น้อง ก็เลยใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์พี่น้อง มาหาปูหาปลากิน ช่วงนี้มันหน้าฝนงานก็บ่ค่อยหลายปานใดเนาะ สบายดีพี่น้อง ผู้ใดเห็นคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเด้อพี่น้อง เป็นกำลังใจให้บ่าวแจ็กบ้านนาพาเพลินต่อไปพี่น้อง สบายดีจ้า